สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ อาร์ เดอะสตาร์ปัดเมาแล้วขับ เผยนาทีช็อกคู่กรณีถูกรถทับ ดับคาตานะครับ หลอนนอนผวานะครับ จากกรณีอาร์ เดอะสตาร์อาณัฐพลครับสิริชุมแสงครับ นักร้องนักแสดงดังขับรถพุ่งชนท้ายสิบล้อนะครับพลิกคว่ำบนทางด่วนฉลองรัชเลือดอาบบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ก่อนคลานออกจากรถมายืนคุยกับคู่กรณีแต่จังหวะนั้นมีรถพ่วง ขนตู้คอนเทนเนอร์ขับตามหลังมาพยายามหักหลบ แล้วพุ่งชนท้ายสิบล้อซ้ำ ก่อนตู้คอนเทนเนอร์พลิกคว่ำ จะพลิกลงมาทับ เด็กรถสิบล้อตัวขาด ครึ่งดับสยอง ขณะที่นักร้องหนุ่มถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสิบห้า น ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะวันที่ ชั้น ยี่สิบเอ็ด ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่นะครับถนนอโศกมนตรีนะครับ อาร์นะครับอาณัฐพลสิริชุมแสงหรืออาร์ เดอะสตาร์นะครับ นักร้องนักแสดงชื่อดังนะครับ วัย สามสิบเอ็ด ปีแถลงข่าวชี้กรณี ประสบอุบัติเหตุขับรถยี่ห้อเชฟโรเลตแคปติว่านะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ ทะเบียนหนึ่งกไก่ททห้าเจ็ดสามศูนย์นะครับกรุงเทพมหานครครับ พุ่งชนท้ายสิบล้อพลิกคว่ำบนทางด่วน ฉลองรัชเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับจนเป็นเหตุให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บส่วนคู่กรณีคนหนึ่งเสียชีวิตจากตู้คอนเทนเนอร์ พลิกลงมาทับนะครับเนื่องจากรถพ่วงขนตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งตามหลังมาพยายามหักหลบรถยนต์ของนักร้องหนุ่ม ที่หงายท้องอยู่กลางถนนทำให้เสียหลักพุ่งชน ท้ายสิบล้อซ้ำ จนเกิดเหตุการณ์สยองครับ อาเล่าว่านะครับตนขับรถมาจากทางเลียบด่วน รามอินทรานะครับจากนั้นขึ้นทางด่วนก่อนที่จะลงสุขาภิบาลห้านะครับ ตอนชนตนไม่รู้เรื่องมองไม่เห็นอะไรเลยรู้ตัวอีกที รถหงายท้องแล้วครูดไปกับถนนกระจกแตกทั้งหมดยังจำภาพได้ทุกช็อต พอรถหยุดตนมุดออกมาจากรถตอนนั้นเห็นพี่อนันต์ คู่กรณีคนหนึ่งเดินมาถึงได้รู้ว่าชนท้ายรถสิบล้อ ซึ่งรถสิบล้อเขาได้ขับไปจอดหลบอยู่ริมถนนแต่รถตนยังหงายท้องอยู่กลางถนนระหว่างคุยกับ กันที่ริมขอบทางด่วนครับเพื่อเคลียร์กันว่าขับชนได้อย่างไรตนบอกว่าหลับใน สักพักหนึ่งรถพ่วงขนตู้คอนเทนเนอร์ครับวิ่งมา ซึ่งเขาคงมองไม่เห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับจึงชนเข้ากับซากรถของตน ที่หงายท้องอยู่กลางถนนครับรถเสียหลักมาทางที่ตนยืนคุยกันอยู่ แต่ผมวิ่งสวนรถที่กำลังวิ่งมาหาขนานไปกับขอบทางด่วนครับ ห่างประมาณหนึ่งวาตอนนั้นมีสองอย่างที่คิด ถ้าไม่รอดก็ตายนะภาพสโลว์ทุกอย่างจำได้หมดเหมือนตายแล้วฟื้นแต่พี่อนันต์ที่ยืนคุยอยู่ กับตนวิ่งหลบออกมาไม่ทัน จึงโดนตู้คอนเทนเนอร์ลงมาทับเสียชีวิต นักร้องหนุ่มเล่าต่อว่าตนช็อกไม่ได้สติ ช็อกจากเหตุการณ์ที่ชนท้ายรถสิบล้อแล้ว ยังมาช็อกกับเหตุการณ์ที่ สอง ซึ่งคาตาจังหวะนั้น นึกถึงพ่อกับแม่อย่างเดียวจึงเดินมา จากที่เกิดเหตุนะครับ และโบกรถเพื่อลงจากทางด่วนไปหาพ่อแม่ ตนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไรบ้าง รู้แค่ว่าอยากเจอพ่อแม่และเอาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เหตุเกิดที่เกิดขึ้นนะครับ ตนได้รับบาดเจ็บที่นิ้ว ต้องเย็บมีแผลถลอกตามตัวครับ ปวดคอเชิงกรานช้ำไม่มีอะไรหัก สมองไม่กระทบกระเทือนนะครับ ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องที่คนมุ่งประเด็นไปที่เมาแล้วขับ อากล่าวว่าวันนั้นตนไปงานเลี้ยงปิดกล้องมาจริงแต่ดื่มน้อยมาก ดื่มตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแต่ได้นอนพักก่อนที่จะเดินทางกลับ ตอนที่เกิดเหตุเป็นช่วงใกล้หกโมงเช้านะครับ อาการเมาไม่มีแน่นอนครับ ส่วนสาเหตุที่หลับใน น่าจะมาจากการนอนน้อยสะสมมาหลายวัน ก่อนหน้านี้ตนทำงานเยอะมีทั้งละครเวทีและละครยาวครับ ส่วนสภาพจิตใจนะครับ อตอนนี้ยังผวาและนอนสะดุ้งอยู่ตลอดนะครับ ผ่านทางด่วนตรงนั้นไม่ได้เลย รู้สึกหลอนและกลัว ตอนนี้ยังไม่กล้าขับรถเองนะครับ ต้องมีคนขับรถให้ตลอด ส่วนร่างกายตอนนี้โอเค แต่สภาพจิตใจต้องดูแลเยอะครับ หลังจากนี้คงต้องทำบุญเยอะหน่อย และใช้ ชีวิตอย่างระวัง ถ้ารู้ว่าไม่ไหวนอนไม่พอ พักผ่อนน้อย คงไม่ขับรถอีกเด็ดขาดครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยถูกทักอะไร แต่ช่วงปลายเมษาเกิด เคยเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนครับ ครั้งนั้นเป็นเพราะความประมาทของตน แต่ครั้งนี้หนักที่สุดในชีวิต ถือว่ารอดตายปาฏิหาริย์มากนะครับ ต่อข้อถามว่า ญาติเสียชีวิตได้ติดต่อมาบ้างหรือเปล่าครับ อากล่าวว่าเมื่อวาน ยี่สิบ กันยา ญาติพี่อนันต์ได้ทำบุญตามหลักศาสนาอิสลาม ตนไม่ได้ไปเพราะติดละครเวที แต่ ส่งพี่ทีมงานไปร่วมทำบุญแทน ส่วนเรื่องการช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ตนฝากพี่ทีมงานไปช่วยทำบุญนะครับ หลังจากนี้ ตนว่างก็จะลงไปเยี่ยมครอบครัวพี่อนันต์ด้วยตัวเอง ส่วนทางครอบครัวของพี่อนันต์ไม่ได้มีเรียกร้องอะไรนะครับ สุดท้ายผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดโดยเฉพาะครอบครัวของพี่อนันต์ ที่ต้องเสียเสาหลักของครอบครัว ขอแสดงความเสียใจ ไว้ณตรงนี้จากใจจริงๆครับ นักร้องหนุ่มกล่าวไว้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน นักร้องหนุ่ม อาอาณัฐพลนะครับ จะเดินทางไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สน.ทางด่วนที่หนึ่งนะครับ